คนที่คะแนน ห้าพันสามร้อย ข้างบนนี้ ใช้มาติน่าชุดนี้นะครับ คนที่สองตรงนี้ใช้มาติน่าชุดนี้นะครับ คนที่สามครับมาติน่าชุดนี้ ชุดเดียวกันไหมอ่าชุดเดียวกันครับ คนที่สี่ครับคริสนะครับชุดนี้นะครับ คนที่ห้าเป็นมาติน่าอีกแล้วครับ ชุดนี้ครับชุดนี้จำไว้นะครับ ไว้นะจำไว้นะเห็นไหมคล้ายๆกันนะ ตุ่ม อันนี้เป็นชุดธรรมดานะไม่ใช่ชุด ชั้นยอด นี่น่าเป็นชั้นยอดนะเนี่ย อ่าส่วนลูซี่ก็จะเป็นชุดนี้นะชุดนี้ชั้นยอด น่าจะธรรมดา อันนี้น่าจะเป็นชั้นยอดขออีกสักทีขออีกสักที มาติน่า อ้ามาติน่า อ้ามาติน่าอะไรกันเนี่ยอ้ามาติน่า คือ ดูสิ ชุดเหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกันเป๊ะ คือแบบ ยังไงอ่ะ มันเป็นชุดที่ใส่แล้วตีกอล์ฟเก่งขึ้นอ่ะ ก็เลยมีแต่คนใส่ใช่ไหม คือมองไปทางไหนก็จะเจอแต่เนี่ยชุดซ้ำๆกันเนี่ย ถ้ามีถ้ามาติน่าก็จะเป็นชุดเนี่ย ส่วนของลูซี่ก็จะเป็น มา มาติน่าบีอ่ะลูซี่ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ โอ้มาติน่าบาเลย บอกแล้วมาติน่ามันเก่ง ซี่ลูซี่ลูซี่ ลูซี่อ่าลูซี่ลูซี่ก็ชุดนี้อีกแล้วเห็นไหมอืม คือ อ่ะก็เดี๋ยวก่อนขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับขอสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า ก็คลิปนี้ก็จะมาบ่นอีกแล้วครับ คลิปนี้จะมาบ่นอีกแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวมึนอ่ะโอเค คลิปนี้จะมาบ่นอีกแล้วครับโดยจะมาบ่นเรื่องของ costume หรือแฟชั่นนั่นเองนะครับ คืออย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเกมเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเกมกอล์ฟแฟชั่นก็คือจะมีชุดเยอะแยะอยู่มากมายครับ เนี่ย คือเป็นลูซี่มีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพียบเลยซึ่ง ชุดเนี่ยอย่างชุดพวกหายากหรือ พรีเมียมพวกเนี้ย มันก็น่ารักเนาะ บางทีเราก็อยากจะใส่ไงเนี่ยพวกเนี้ยบางทีก็อยากจะใส่แต่ว่า พอใส่ไปแล้วเนี่ย มันยังไงอะมันไม่ติดเอฟเฟกต์ในการตีให้เก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะ นะ ใส่อย่างเงี้ยเออเห็นไหม เนี่ย ข้างๆนี่เห็นไหมครับ สีเขียวกับสีฟ้าเงี้ย มันทำให้ ตีกอล์ฟไม่เก่งขึ้นแต่เราชอบไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่ชุดที่มันเป็นพวก ชั้นยอดแบบนี้ อืม เพื่อให้เราตีกอล์ฟเก่งขึ้น โดย effect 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 set ของมันก็คือตรงนี้ ก็คือถ้าใส่ชั้นยอดสี่ชิ้น ก็บวกสองเนาะตำนานสองชิ้นบวกสองแล้วก็ ตำนานสี่ชิ้นบวกห้าอย่างเงี้ย คือเพราะฉะนั้นแล้วไปไปมามา คนเล่นน่ะ ก็จะใส่ ไอ้พวกที่มันเป็นเซตอย่างนี้ ทั้งหลายนี้เพื่อให้ตีเก่งขึ้นนั่นเอง ไปไปมามามันก็กลายเป็นว่า เหมือนชุดเหมือนชุดที่แบบยูนิฟอร์มอ่ะ คือถ้าคุณใส่คุณจะเก่งอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ใส่คุณไม่เก่ง มันเลยกลายเหมือนเป็นเป็นน่าเบื่อ ผมว่าน่าเบื่อนะ คือเห็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม มาติน่าซ้ำๆกันแบบโอ้โห หลายคนเลย ดีไม่ดี เราก็ใส่ชุดซ้ำกับเขาด้วยเหมือนกันเพราะเราก็อยากจะเก่งเราก็เลยต้องใส่ชั้นยอดอะไรประมาณนี้นะครับ ในความเห็นของผมเลยก็คืออยากอยากจะให้มันเป็นเกมกอล์ฟที่แบบว่า แฟชั่นอะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเนี่ยอย่างผมมีเนี่ยชุดชั้นยอดเนี่ย เมื่อกี้ก็มีคนใส่ เนี่ยก็มีคนใส่ แต่ผมอะ อยากแต่งชุดตัวเนี้ยธรรมดาธรรมดาเอาไปตี อืมแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์เซตไง ไม่สามารถตีกอล์ฟได้เก่งขึ้น มันก็เลย จำเป็นจะต้องใส่แบบอย่างเงี้ยให้มันเก่งขึ้น เพื่อมันติดเอฟเฟกต์เซตปั๊บนี่เห็นไหม เนี่ยเอฟเฟกต์เซตทำงานอ้าวทำงานสิลืมกดใส่ใส่ปั๊บ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เอฟเฟกต์เซตก็ถึงจะทำงาน ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ย แน่นอนว่า <laughs> คนมันต้องใส่เหมือนเหมือนกันซ้ำๆกันอ่ะมันน่าเบื่อครับผมว่า ในความคิดผมนะผมเลยอยากจะให้แบบ สมมติว่า สมมติมีอยู่สองทฤษฎีที่ผมนึกนะคือทฤษฎีที่หนึ่งก็คือ เราเก็บ สะสมเซตเสร็จครบปุ๊บอ่ะอาจจะได้สถานะบวกสองเก็บเซตตัวนี้เสร็จปุ๊บมาบวกอีกสองก็ได้อ่ะพอเป็นอันนี้ พอเป็นชั้นยอดเออพอเป็นชั้นยอดเออชั้นยอดเก็บเสร็จกบได้เก็บ เก็บได้ครบปุ๊บก็บวกหนึ่งนี่เก็บครบบวกหนึ่งนี่ก็ได้ให้สถานะมันติดตัวถาวรไปเลยประมาณนี้ แต่ว่า ยอมรับว่าทฤษฎีนี้ยากนิดนึงเพราะว่ามันเก็บยาก แต่ละเซตอะใช่ไหม บางทีได้อันนี้มาอันนึง สักแป๊บมาได้อันนี้อันนึง มาได้นี่อันนึงอ้าวแล้วทำไงเลยทีนี้ เห็นไหมมันอยู่คนละเซต มันก็เลย ทำให้สถานะบวกยากบวกยากนิดนึง ผมก็เลยมีความคิดแบบที่สองก็คือว่า อาจจะมีสล็อตพิเศษตรงนี้ ตรงตรงมุมนี้ตรงข้างนี้ข้างขวาตรงนี้ ให้เอาพวก ให้เลือกเอาชั้นยอดมาใส่สี่ชิ้นเสร็จปุ๊บคุณก็ได้เอฟเฟกต์เซตไปบวกสอง แต่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายนี้ก็ให้เป็นชุดอะไรก็ได้แล้วแต่แต่งแบบเนี้ย เออเกมมันจะทำให้ทำให้แบบมีแฟชั่นเยอะขึ้นการแต่งตัวการ อะไรเพิ่มของเยอะขึ้นอ่ะใช่ไหม เนี้ยเออมันจะได้เยอะขึ้นอ่ะ โอ้โหผิดก็ผิด ไปไหนล่ะ เออ มันจะทำให้มีอะไรเยอะขึ้นไงใช่ไหม อยากจะใส่แบบชุดสีชมพูอย่างนี้ มีกระต่ายบนหัวเงี้ย อยากใส่แว่นด้วย เออ ส่วนข้างหลังอยากหิ้วกุญแจเงี้ย มันก็ทำได้ไง ถูกไหม แต่ว่าคุณมีเอฟเฟกต์เซตละบวกสองบวกสองเนี่ย เออ จริงๆอยากให้ทำแบบนั้นนะครับ คือมันจะได้ดูหลากหลายมากขึ้นในการเจอคู่แข่ง คือทุกวันนี้เจอแบบก็นั่นแหะเซตเซตมาติน่าเยอะสุดเลย เยอะเจอเยอะมากๆ ก็คือมาชุดนั้นกันเลย บางทีก็เจอตัวก๊อปปี้ของตัวเองนี่แหละ ตีเสร็จปุ๊บ อ้าว เฮ้ย ตัวเดียวกันนี่นะ หรือไม่ ไม่ไม่มองจอแป๊บนึง พอมองจออีกทีกำลังจะกด อ้าว ไม่ใช่ตาเรานี่ ตาเขานี่นะ ชุดเหมือนกัน เงี้ย งี้ก็มี ก็มาเลยก็เลยทำให้ มีความคิดว่า ซูมแฟชั่นอะอยากจะให้มันเก็บเงเซิร์ฟค่า effect set โดยวิธีอื่น โดยที่ไม่ต้องใส่ ก็คือคิดผมอยากเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่มันก็จะทำให้แบบว่าแบบบางคนแต่งตัวแบบไม่เก่งอะแต่งตัวแบบกระจอกกระจอก แต่ดันเก่งเออมันจะได้แบบหลอกๆกันด้วยไง หลอกๆกัน เฮ้ย ตัวนี้ไม่เก่งหรอก ที่ไหนได้ โอ้โห นุ่น ตีไกลอยู่สามร้อยนู่นเงี้ย เออ จริงๆครับอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นแบบยูนิฟอร์มเดียวกันอะเห็นแล้วน่าเบื่อครับจริงหลังจากเจอมานานแล้วน่าเบื่อ เนี่ย มาดูอีกที ดูอีกที เนี่ย มาติน่าชุดเนี่ย มาติน่ากับชุดเนี่ยมีหูแมวเนี่ย อันนี้นี่ก็ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะชุดอะไรนะ นี่ อันนี้ก็ชุด มีชุดเก่งเลยแหละ เอ๊ะ อย่างเงี้ย กับมาติน่าเนี่ย ชุดนี้ หูแมว ชุดนี้ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม <laughs> เห็นไหม เห็นไหม มัน มันน่าเบื่อผมว่า มันไม่มีอะไรที่แบบ เฮ้ย ตื่นเต้นแบบคนนี้แต่งแบบแฟชั่นอันนี้นะ ใช้อุปกรณ์อันนี้นะ อย่างเงี้ย มัน รู้สิ ผมรู้สึกน่าเบื่อ ผมไม่ถูก ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าเบื่อ คือเกมทุกเกมอ่ะ อย่างเกมต่อสู้เงี้ย คือเราเก็บชุดได้ก็มาใส่ชุด มันก็จะเป็นชุดนั้นไปต่อสู้ อ่า โอเคนะก็ยอมรับ แต่มันเป็นเกมต่อสู้ไง บางทีเราเห็นไกลๆไง ไม่ต้องเห็นใกล้ๆ แต่อย่างเกมกอล์ฟเนี่ยเห็นใกล้ๆ อย่าเห็นตลอดอ่ะ จะตีก็เห็น ตีลงก็เห็น ตีพลาดยังไงก็เห็น คือเห็นตลอดเวลา เห็นจนเบื่อ เห็นจนเบื่อ อะไรประมาณนี้ ดูดิ ดูดิ <laughs> เอาสิ เอา เอาสิ เอา เอาดิ อ่ะ <laughs> คือมันเห็นจนมันเบื่อมันเบื่อครับ ยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก เออ พอแล้ว บ่นเยอะก็เหนื่อย ก็เพราะฉะนั้นแล้วในความคิดผมก็เลยอยากจะให้มันมีอย่างที่ผมบอกก็คือมี effect set ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใส่ช่องหนึ่งเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ แต่แล้วแฟชั่นในการโชว์ก็ไปอีกเซตหนึ่งช่องหนึ่งเนี่ย มันจะได้ดูแบบเออมีหลากหลายหน่อยครับความคิดผมนะเป็นอย่างนี้จริงๆ เออดูดิ เอาละก็คลิปนี้ก็มาบ่นเรื่อง costume เรื่องเรื่องแฟชั่น อยากให้มันหลากหลายมากกว่านี้ครับ ไหนๆก็เป็นเกมกอล์ฟที่บอกว่าเกมกอล์ฟแฟชั่นอะเกมกอล์ฟที่มีอะไรความน่ารักแหมเห็นไหมสีสันน่ารักสวยงาม แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเป็น pattern เดียวกัน ก็คืออย่างเงี้ย <laughs> pattern เดียวกันอย่างเงี้ยหรือบางคนดีหน่อยก็จะมีชุดชุดในตำนานใช่ไหมเอามาใส่ แต่มันก็สุดท้ายมาถ้าเกิดมีตำนานหลายๆคน มันก็จะเป็นพล็อตเดียวกันอยู่ดีอ่ะก็เหมือนกันอยู่ดีใช่ไหมเออ เออ เลยอยากจะ ถ้าทีมงานได้ยินก็โอเคเลย <laughs> มันจะได้เปลี่ยนแปลงบ้างครับ ดูดิ เพื่อให้มันมีแบบแฟชั่นมากกว่านี้ครับ ให้มันสมกับเป็นเกมกอล์ฟที่เป็นเกมกอล์ฟสดใสแฟชั่นอะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ยบ่นซะยาวเลย <laughs> เอาละครับก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ มาพูดคุยกันว่าเราจะมีทางออกกันยังไง เพื่อจะให้มันเป็นเกมกอล์ฟแฟชั่นที่แท้จริงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ